มาแล้วอย่างเป็นทางการ Honda Step Wagon e:HEV SPADA ใหม่ รถครอบครัว 7 ที่นั่ง รุ่นยอดนิยม ส่งตรงจากญี่ปุ่น เปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยที่ 1,780,000 บาท พร้อมทยอยส่งมอบลูกค้าทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ประกาศเปิดตัวและจำหน่าย Honda Step Wagon e:HEV SPADA ใหม่ หลังจากสร้างกระแสแรงในงาน Motor Expo 2025 ด้วยยอดจองล่วงหน้ากว่า 800 สิทธิ์ตอกย้ำความนิยมของรถ MUV สไตล์ Box Shape ที่ตอบโจทย์ครอบครัว multi-gen ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว รุ่นนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อน Honda e:HEV The Exciting Hybrid แรง ประหยัดและขับขี่นุ่มนวล ด้วยแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด 315 นิวตันเมตร ให้อัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 18.5 กิโลเมตรต่อลิตร ภายในกว้างขวาง โปร่งสบาย จัดวางเบาะนั่ง 3 แถว ปรับรูปแบบได้มากถึง 15 รูปแบบ ไฮไลท์อยู่ที่เบาะแถวที่ 2 แบบ captain seat พร้อมที่รองน่อง Ottoman เพิ่มความสบายตลอดการเดินทาง ครบครันด้วยเทคโนโลยีอำนวยความสะดวก และระบบความปลอดภัย Honda Sensing ดูแลทุกคนในครอบครัวอย่างมั่นใจ ตอกย้ำคุณภาพมาตรฐาน Japanese Quality พร้อมเครือข่ายศูนย์บริการกว่า 221 แห่งทั่วประเทศ Honda Step Wagon e:HEV SPADA ใหม่ What Bring Us Happier ยิ่งมากคน ยิ่งมากความสุข